นะครับเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมยกกำดักกุ้งนะครับ ใส่จุดตรงนี้นะครับ เกือบ
มีไหมครับได้ไหมครับลูก
ผมยังไม่รู้นะครับ
ลองเทน้ำออกครับ ไม่น่าจะได้นะครับ สงสัยกุ้งไม่มีครับ
กุ้งน่าจะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ ลองดูอันใหม่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวผมวางนี้ ไว้
ปักคืนใช่ไหมครับ ปักให้ลึกๆหน่อยครับลูก ครับอย่างนั้นเลยลูก อันหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับนี่นี่เห็นไหมไม้ไผ่
ใช่
มีไหมครับ
ถ้าไม่มีแล้วของผมมีนี้ของผมน่าจะเยอะ
ก็ต้องมาลองดูครับว่า ทำขึ้นมาเอง
ได้ครับ
ได้หนึ่งตัวครับ ตายแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
กำลังท้องด้วยครับ
ตัวเมีย
ตัวเมีย ไปใส่ไปดักต่อครับลูก
แสดงว่านาน ทำไมยังไม่มีครับ
มีอีกไหมครับ
ยังหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวไปใส่เบ็ดไหมครับเป็นเหยื่อไหมครับเอาไว้
เฮ้ยนี่ครับ
เป็นเหยื่อปลาไหมครับ
ไว้ครับ
โอเค
แต่ว่ามันไข่ด้วยครับเห็นไหมครับ
ก็ค่ะไม่เป็นไร
สีเขียวเขียวนี่คือมันไข่ สงสัยมันกินเยอะเกินไปครับเลยไข่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกับดักกุ้งที่เราซื้อมานะคะ เนาะ
ใช่ครับ น้องคนได้ผมก็ได้หนึ่งตัวครับ
ได้หนึ่งตัวแล้ว
ดูว่าของผมจะได้สักกี่ตัวกัน นะครับ ของผมว่าน่าจะได้เยอะ
ตรงไหนเนี่ยคุณตาใส่ไว้ตรงไหนครับตรงนี้ครับลูกตรงนี้ครับนี่ ไปดูกันครับ
นี่นะ
น้ำลึกไหมครับ
ไม่ได้ลึกมาก
<laughs> ได้อะไรครับลูก
ได้ปูครับ
ได้ปูเหรอ ไหน
ปูกับหอยครับ
อ๋อได้ปูจะดูดิ
กับปลาซิว เฮ้ยเดี๋ยวผมได้กุ้งครับผมได้กุ้ง
ไหนครับกุ้ง มีปลาซิวหนึ่งตัวนะคะ เอาปูออกแล้วเหรอครับลูกเอาปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยเลยครับ
เอาไปตรงไหนครับ
เราไม่กลัวแล้วลองมันหนีบนะครับลูก
นี่ ปล่อยไป
ปล่อยไปครับ
นี่ครับปลาซิว เนี่ยครับเมื่อกี้ผมได้กุ้งเหรอครับ นี่ได้กุ้งครับ
กุ้งกี่ตัวครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัวกับปลาซิวหรือว่าปลาซิวกับหอยก็นับ
แม่ว่า แสดงว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีกุ้งนะครับ ไม่เห็นกุ้งมันเข้ากับดักเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าเราได้ปลา
แสดงว่ากุ้งมีน้อย
กับกุ้ง ได้กุ้งตัวเล็ก
โอ้ยกุ้งตัวหนึ่ง เอาไว้ไปทำอะไรครับกุ้งตัวเล็ก
เอาไว้ตกปลาครับกับปลา
เอาไว้ไปตกปลาไว้เป็นเหยื่อตกปลาเนาะ นั่นขวดน้ำเอาใส่ขวดน้ำไว้ครับเห็นไหมครับ
อ๋อ โตตีที่มัมมัมตะ เดี๋ยวโยนลงไปก่อนครับ
เอากับดักไปใส่ด้วยครับเอากลับบ้านดีกว่าเนอะลูกเนาะเอากับดักกลับบ้านเนาะเพราะว่าเหยื่อไม่มีแล้ว
เพราะว่าใส่ตรง มันไม่มีแล้ว
ครับ
เฮ้ย เหมือนผมจะไม่ได้เจอกุ้งแค่ตัวเดียวว้าวสองตัว
โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ตัวใหญ่
สองตัวครับสองตัว เดี๋ยวผมเอามันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปก่อนนะ
ได้กี่ตัวครับ
สองตัวครับ
แสดงว่าเย็นตอนเย็นนี้หนูก็ไม่ต้องหาเหยื่อแล้วใช่ไหมครับมีเหยื่อแล้ว
เชื่อครับ ปลาซิว กับกุ้งของคุณตา
ไหนคุณตาใส่ตรงไหนอีกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงนี้ครับลูก ตรงนี้ครับน้องนาวิน แม่เห็นคุณตาใส่ตรงนี้ครับนานนานเห็นแล้วครับ ตรงนี้น้ำใสด้วยน่าจะมีเนาะ
ตรงนี้หรอกครับคุณเนี่ย
ครับผม
โอ้ไม่พายตรงนั้นใช่ไหมครับ ไม่พายโอ้เฮ้ยเฮ้ยได้เยอะว้า
ปลาซิวเยอะเลย
ไม่ใช่กุ้งนะครับปลาซิว
ได้ท่าน เดี๋ยวโทรท่านผู้ชมหน่อยครับ ไหน
มันน่าจะต้องมี แต่ปลาซิวก็ไม่นับนะครับ ปลาซิวไม่นับ ครับปลาซิวไม่นับ จอดออกเลย
แสดงว่าน้ำใสปลาเยอะกว่ามั้งคะ ใช่ไหมครับลูก
นะครับแต่ว่ามันไม่
แต่ไม่มีกุ้งเลยมีแต่ปลาซิวไม่เป็นไรเนาะ ไว้หนูไปตกปลาเนาะ
อย่างน้อยเราก็ตกปลาได้นะครับ
ดึงออกถูกไหมครับดึงออกได้ไหมครับดึงออกอีกด้านหนึ่งครับลูกด้านหนึ่งครับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
อันนั้น
ไม่ต้องดึงละมั้งลูก เดี๋ยวใส่ยาก ดึงได้แล้วเนาะ มีกุ้งไหมครับมีหนึ่งตัว ไม่เห็นกุ้งสองตัว สามตัว เอา ลูกไปเอากับขวดน้ำมาใส่เร็ว เอามาใส่ครับ
มีกุ้งอยู่ แต่ว่า ถ้ามีกุ้งเยอะมันก็น่าจะ แต่ผมจะ เก็บดูนะครับ กุ้งตัวมันท้องนะครับตัวนี้ผมว่าจะปล่อยมันไปนะครับ
ไหนครับ
มันท้องครับตัวนี้
อ๋อมันท้องอยู่
แต่ผมจะปล่อยมัน
นี่ เอาไปปล่อยเลยครับ
ท้องผมต้องปล่อยรีบปล่อยครับ
นี่ก็ท้องอยู่ จะได้ไป
แต่อันนี้ เกือบท้อง
ท้อง เหมือนกันครับ
ไอ้ตัวนี้เอามัน ผมจะเอาไปเลี้ยงถ้ามันท้องนะ ก็ เดี๋ยวผมลง ผมลงก่อน ถ้าผมปล่อยน้ำจนมันหมด
ไม่ว่าปลาซิวเยอะมากเลยเนาะ ให้แต่คุณตาทำที่ดักปลาซิวดีไหม แม่ว่าถ้ามาดักปลาซิวต้องได้เยอะแน่ๆเลยขนาดเราทำดักกุ้งปลาซิวยังได้เลยเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นให้คุณตามาดักปลาซิวดีกว่า
เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำผมปล่อย ท่านผู้ชมครับกุ้งตอนแรกผมคิดว่ามันจะอยู่ใต้น้ำอย่างเดียวมันว่ายน้ำได้ครับ
กุ้งที่ได้น้องนาวินจะทำยังไงครับ จะเอาไปปล่อยหรือว่าจะเอาไปใส่ตกเบ็ดครับเป็นเหยื่อตกเบ็ดครับ
อันนี้สองตัวนี้ผมจะไปปล่อยนะครับ
เพราะว่ามันตั้งท้องอยู่เนาะ ไปเลยครับ ไหนครับ
นี่ครับ
ไหนครับ โอ้เดี๋ยวมันก็ว่ายน้ำไปครับ มันไปแล้วไปแล้ว ไปพอแล้วลูกปะ น้องครับหนูเปิดน้ำออกเหรอลูก
มันจะปิดน้ำไว้ตรงนี้ นี่น้ำมันจะออกจากสระ หน่อย
น้องปิดน้ำไว้ก่อนครับเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเปิดเนาะเอาไซมาใส่ด้วยเนาะปิดน้ำไว้ก่อนครับลูก ปิดน้ำไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวผมจะให้มันลึกๆผมจะปิด น้ำนะครับวันนี้ผมก็ได้ปลานะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับก็จะมีปลาซิวนะครับปลาซิว งานก็จะ วัน เมื่อวานก่อนนะครับที่ผมบอกว่า จะแข่งกันระหว่าง ขอ แบบไม่ต้องซื้อกับซื้อ ราคา200นะครับ
ค่ะ
ของคุณตาผมก็ได้นะครับแต่คุณตาผมได้แต่ปลาซิวนะครับ แต่ของผมก็จะได้ กุ้ง แล้วก็
กุ้งกับปลาซิว
กุ้งกับปลาซิวแล้วก็ปูนะครับ
ค่ะปูได้เยอะไหมคะ
ไม่ได้เยอะมากแต่ก็โอเคอยู่นะ
แล้วระหว่างที่คุณตาทำกับที่ซื้อมาของใครได้ปลาเยอะมากกว่ากันครับ
ของคุณตาครับ
อ๋อของ
เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อมาใส่กุ้งนี่ครับ นี่นะครับผมจะใส่เหยื่อนะ ว่านี้เหยื่อ หมด
เหยื่อหมดแล้วจะใส่เหยื่อเพิ่มใช่ไหมครับ ตอนเย็นหนูจะได้มาดูอีกใช่ไหมครับว่ามันจะได้ปลาไหมเนาะ น้องใส่เป็นไหมครับ น้องนาวินใส่เป็นไหมครับ
น่าจะใส่เป็น
ดูนะคะว่าเขาใส่ยังไง
เปิดไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ผมเอาไม่ได้เสร็จแล้วนะครับแต่ผมจะหา ที่ใส่นะครับ
ใส่ตรงไหนครับ
ไม่ใส่ที่เดิมหรอกครับ ผมว่า ใส่ที่เดิมดีกว่าครับ แจ๋วมากครับ ใส่ที่เดิมดีแล้วครับ ไม่ใส่ที่ตรงไหนใกล้
สงสัยต้องได้ปูอีกแน่ๆเลยเนาะ
ไม่ได้อะครับผมว่าน่าจะ เดี๋ยวครับ ท่านผู้ชม เจอหมายอีกแล้วครับ ผมว่าจะต้องกุ้งย่าง
ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวมันก็มาเองมันได้กินอาหารแล้วก็มาเองครับ
ขึ้นมาแล้วครับ นี่ผมใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย เยี่ยม